สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้มาพ้อกันเช้าๆครับ แดดกำลังเริ่มออกกันแล้วพี่น้อง แดดยามมื้อเช้าครับกำลังงามครับ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์แน่ครับผม โดนเราบ่ได้ลงคลิปแล้วพี่น้องหลายมื้อแล้วครับ มาเบิ่งสวนผักงามๆของแม่ติ๋มครับ ผักอีตูกำลังงามเด้อพี่น้อง บักพริกบักพายครับ บักถั่วเฮากะแม่ติ๋มเพิ่งเก็บไปครับ หาเก็บให้มันเบิดให้มันออกใหม่ครับผม ดอกกำลังหลายครับ เช้าๆมาก็เสียงไก่เสียงกาแน่เด้อพี่น้องเอ้ย แตกสวดๆเด้อครับผม ผักปังที่บ่าวธรถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังแตกเด้อพี่น้อง แตกยอดแบบงามๆเลยครับ พุ่นละเขาไปหากันกับบอระเพ็ดพุ่นละครับผม ยอดก็มีแต่ยอดใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้รอมันแตกกันครับ ยังบ่ทันได้เก็บดอก ดอกแคเอ้ย สารพัดผักแล้วครับ โหระพากำลังงามครับ หูเสือแน่บักพริกครับ เดี๋ยวบ่าวธรจะพาไปเบิ่งหม่องใหม่ครับ นี่แหละครับพี่น้องหม่องใหม่ <laughs> หม่องใหม่แนวใดวะพี่น้องเพิ่นมาขุดครับ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาขุดให้ครับ พอดีมีน้ำหดผักหดสวนพี่น้อง เพิ่นมาลอกคลองใหม่ครับ แต่ว่าเพิ่นกักน้ำไว้ให้ใช้ ลอกใหญ่เติบอยู่พี่น้อง พอได้หาอยากหากินอยู่ครับ กุ้งหอยปูปลาก็มีอยู่ครับ ตอนนี้ก็น้ำเพิ่นขุดใหม่มันก็ยังบ่หลายปานใด แต่ถ้ามีน้ำผ่านมาก็คือ ตอนนี้มีหอยครับ หอยเชอรี่แน่ ปลาคอ ปลาพวก ปลาพวกเขียดพวกกบพวกนี้แหละครับ มี อยู่หลังบ้านให้ครับ พอดีเลยพี่น้องมีน้ำหดผักหดมีเฮา แต่ก่อนนี่ที่บ่าวธรถ่ายให้เบิ่งมันเป็นคลองน้อยๆนะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นมาลอกเฮ็ดให้คลองใหญ่ครับผม ผักอีตูแม่ติ๋มกำลังแตกงามครับ ต้นใหญ่ก็มีพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เพราะมันใหญ่ๆ บอนหวานเนาะ บอนหวานก็กำลังแตกหลายครับ อยู่ข้างล่างใต้ห่านผักเฮานี่แหละ ผักลอยฟ้า บ่าวธรกับสาวหวึงก็เฮ็ดเป็นสวนย่อมๆไว้แล้วล่ะพี่น้อง เฮ็ดพอได้มันมีสีเขียวพอได้เบิ่งสดใสนะครับ ห่านบอระเพ็ดเฮาก็เป็นห่านนะเด้อพี่น้อง เป็นฮ่มเป็นเงาแล้วครับ ตัวนี้บวบเฮากำลังขึ้น บ่าวธรว่าสิให้ขึ้นไปหาบอระเพ็ดพู้นนะครับ กล้วยกล้วยงามๆตัวนี้กล้วยตัวนี้พอพันธุ์เพิ่นเอาพันธุ์มาใหม่นะครับมาลองลงเบิ่ง กล้วยหน่วยงามๆเดี๋ยวถ้ามันออกหน่วยออกหยังบ่าวธรสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่แหละครับอยู่กับ ธรรมศาสตร์แบบนี้แหละความสุขของเพิ่นรุ่นน้อยครับ อิ่มแล้วก็พักผ่อน มีหน่อยล่าสุดอยู่เด้อพี่น้อง จักไปไสบุ บ่ค่อยสนใจไผดอก นี่ครับ สายหมอกครับสายหมอก เบิ่งไว้เด้อพี่น้อง อีกจะหน่อยเพิ่นใหญ่เพิ่นจำสายหมอกบ่ได้เด้ บอระเพ็ดครับเป็นห่านแบบงามพี่น้องเฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงต่อเพิงไปก็ไว้ถ้า นอนเล่นยามเว้นครับเฝ้าไก่ บ่าวธรว่าอยากได้ปลามาปล่อยอยู่ครับแต่บ่รู้ว่ามันสิอยู่หรือบ่อยู่ ข้างคลองพอดีนะครับ ไก่น้อยก็อยู่นำจั่งซี้ล่ะ ปลูกซุอย่างซุแนวครับในสวนมีเบิด มีฮอดผักติ้วพู้นล่ะพี่น้องที่อัปเดตให้เบิ่งแล้วครับกล้วยฝั่งนี้ก็งาม บักถั่วครับถั่วฝั่งนี้ บักเขือก็ออกหน่วยหลายแล้วแม่ติ๋มน่าสิเก็บ เก็บเมื่อวานบ่ครับหน่วยหลายหลายพี่น้องมาเก็บผัก เก็บบักถั่วเก็บบักเขือปลอดสารไปกินเด้อพี่น้องปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ฝั่งนี้บักถั่วก็หลายแน่ แม่ติ๋ม เก็บไปแล้วเทื่อนึงแล้วก็ยังเหลืออีกหลายอยู่พี่น้อง คลองครับ บ่าวธรก็ตักน้ำนี่พอดีเด้อครับเนี่ยเพิ่นมาขุดมาลอกให้ใหม่ แต่ว่ามันก็มีน้ำตลอดครับ น้ำตลอดปี ถ้าคลองน้อยน้ำมันก็น้อยแน่ถ้าเพิ่นมาลอกหลายๆจั่งซี้นี่โอ้ยมีตลอดพี่น้อง ยาวไปฮอดพุ่นแล้วครับ หลังกระท่อมน้อยเฮานี่แหละ ไปแต่นอนเบิ่ง ไก่เบิ่งกาพักผ่อนไปครับเบิ่งมะเขือพี่น้องหน่วยงามงาม กรอบออกหลายแล้วครับเดี๋ยวบ่าวธรสิพาไปเบิ่ง เบิ่งอีกอย่างหนึ่งมันออกมาละ บักพริกแม่ติ๋มส่วนหิวกระดกคือเก่าแล้วพี่น้องเก็บจังใดก็ยังดกคือเก่าแล้วครับ ได้กินโดน สุดนี้ได้กินโดนแห้งครับ ก็จะได้ยินเสียงนกเสียงไก่เสียงกาเด้อพี่น้องอยู่กับธรรมชาติเฮาเนี่ยครับ มีความสุขไปมื้อๆครับผม นี่พี่น้อง ห่านบวบที่บ่าวธรไทยเบิ่งว่ารอให้เพิ่นขึ้นมานะครับ มาเฮ็ดห่านให้เพิ่นใหม่ เฮ็ดห่านใหม่ใกล้ๆน้ำพอดีเลยพี่น้อง อันนี้ก็น้ำเต้าครับ อีกจักหน่อยก็สิออกหน่วยแล้ว แต่ว่าบวบออกก่อนแล้วครับ บวบออกหน่วยก่อนแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หน่วยแบบงามเลยพี่น้อง เบิ่งทีละครับ โอ้ย เดี๋ยวกำลังออกดอก เครือเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ดอกครับ แต่ว่าแฮ่ง ออกดอกออกหน่วยแล้ว ปลาบักเขือเฮา เบิ่งบักถั่วพี่น้อง บักถั่วแหน่ต้นแคแหน่ปะปนกันไปครับ อยู่นำกันนี่แหละ มีอะไรก็ปลูกกันนั่นไปครับ หาอยากหากินกันไป น้ำเต้ากำลังงามเลยพี่น้อง กำลังสิขึ้นห่านพอดีครับ หมากลิ้นฟ้าต้นน้อยๆก็ อาจสิได้กินแล้วครับ ออกมานี่มันเป็นหากปงออกมาจากต้นใหญ่มันนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปอัปเดตเป็ดเบิ่งเด้อพี่น้องว่าใหญ่ส่ำใดแล้วครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ก็คอกเป็ดครับ คอกเป็ดแม่ติ๋มสวนเหวนะครับ เลี้ยงไว้บ่ค่อยได้มาเบิ่งดอกพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวธรสิ เปิดให้เบิ่ง โอ้โธ่ คือโตใหญ่แท้ <laughs> เห็นบ่เนาะพี่น้อง เอ้ย สามโตครับที่ว่าตอนนั้นบ่าวธรไทยเบิ่งว่าโตน้อยๆนะครับ โอ้ย ตอนนี้ใหญ่แล้ว เบิ่มเทิ่มแล้วครับ เห็นแม่ติ๋มบอกว่าไข่แล้วว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวธรจะพาไปจอบเบิ่งไข่เพิ่นพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆครับ อ้วนๆ ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งไข่ก็เบิ่งยากกว่าพี่น้องมันหมุนเข้ายากกว่าก็เลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งครับ ไข่เป็ด แม่ติ๋มมาหาหกหน่วยแล้วครับ เริ่มออกไข่แล้ว มื้อนี้กะทิ สาวหวึงจะตำส้มบักถั่วครับ ตำส้มบักถั่ว สู่กินข้าวเช้านะครับ ตำบักถั่วกับหยังสาวหวึง ย่างปลาพี่น้อง ย่างปลานิลครับ เช้าๆอาหารเช้าเฮา กินง่ายๆครับ อยู่แบบนี้แหละครับพี่น้อง เลิกงานมากะ มาเล่นน้ำไก่เบิ่งไก่อยู่นี่นะครับ เบิ่งไก่เบิ่ง พืชผักสวนครัวเฮาครับ ไก่น้อยก็บ่ค่อยดื้อดอกพี่น้อง อยู่ของเขาจั่งซี้ล่ะ เลี้ยงง่าย หลายรุ่นครับชุดนี้ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ สามสี่ห้าหกไปครับ ห่านบอระเพ็ด เป็นห่านแล้วล่ะพี่น้อง แต่แต่มันปงหนาๆจะได้เป็นโฮมเป็นเงาได้ครับ บรรยากาศดีพี่น้องอยู่ข้างคลองเนี่ยครับ นอนฟังเสียงปลาเสียงปูเสียงปลาไป อากาศเย็นดีครับ เย็นสบายนอนได้เบิดมื้อพี่น้อง นี่นะครับสายหมอกเป็นอย่างบ่าวธรที่เอิ้นสายหมอกครับ สีมันมนมนหมองหมอกหมอกมนมนจังไดนะบ่าวธรเอิ้นสายหมอกครับ สายหมอกน้อย สามสี่มื้อแล้วพี่น้อง น้องไม่ล่าสุด เพิ่นก็หนีไปบ่ไกลคนหรอกพี่น้องเล่นเล่นอยู่ใกล้ๆคนนี่แหละก็บ่ดื้อครับ รู้จักความอยู่ พักผ่อนมัน สุดนี้สุดน้อยครับกำลังตะหักตะแพง สายหมอกเพิ่น <laughs> รุ่นใหญ่เพิ่นก็อยู่ในคอกใหญ่พุ่นนะครับ ผักปังงามๆพี่น้อง ปลูกไว้ครับ สิได้ปัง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 นะพี่น้อง รวยรวยปังปังคือซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวสิพาไป อัปเดตเบิ่งไก่ใหญ่สาวบึงครับ แต่ละมื้อเพิ่น ยาก เนี่ยครับ รุ่นใหญ่ไก่รุ่นใหญ่สาวบึงมีแต่ตัวงามนะพี่น้องประมาณ โลครึ่งถึงสองโลแล้วครับสุดหนึ่งสุดสองเนาะถ้าพี่น้องจำได้ครับ งามเลยพี่น้องเบิ่งเด้อ คุณนะแต่ละโต เป็นบ่าวไปแล้วครับ ถึงเวลาก็ปล่อยออกไปออกกำลังกายแน่กินหญ้ากิน หยังไปครับหาหยังออกกำลังกายไป ยืดเส้นยืดสาย สาวบึงครับกำลังเฮ็ดแนวอย่างแนวกินตื่นเช้ามากกันยากนำ ลูกเพิ่นแล้วครับ <laughs> สาวบึงครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นยากนำไก่นำกาเพิ่นเพิ่นต้องมาตรวจสอบกันพี่น้องว่าอยู่ครบบ่ไปจั่งใด จั่งใด
เสียบินออก
ทั้ง อ่าทั้งตัวน้อยตัวใหญ่แต่ว่าเขาก็บ่ดื้อดอกพี่น้อง มื้อนี้สาวบึงกา ตำส้มบักถั่วเด้อพี่น้องบักถั่วปลอดสารนะครับ
ส้มสมบักทั่วอัน ตอนบ่าวธรถ่ายให้เบิ่งน่ะพ่อแม่พี่น้องนี่บักถั่วปี
เอ อบักถั่ว ถั่วปีตำแซ่บแซ่บพี่น้อง
ปลูกตำปลูกไว้ก็
กับข้าวเรา กินง่ายๆเนาะ
ตำกินเองเนาะ
อืม
ปลูกไว้กินเองน่ะพ่อแม่พี่น้อง พอได้เก็บตำ
มื้อนี้ปลาหำก็บ่อยู่แล้วครับ
บัดยามบ่มีหยังกินก็ได้เออ
พ่อพันธุ์ก็บ่อยู่ครับมื้อนี้
เข้ากะ
เข้ากะครับผม อยู่กับสาวเวิงบ่าวทอนแม่ติ๋มส่วนหิวครับสามคนก็ กินง่ายๆดอกพี่น้อง ตำบักถั่วปิ้งปลาแล้วก็แล้วครับ มากินข้าวเช้าแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ตำบักถั่วถั่วปีกรอบหวานดีแฮงพี่น้อง บ่าวทอนก็สิไปเก็บบักเขือบัก
นี่กินข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องสวยแห้งละ
ผักเกษตรมา
กินง่ายๆนี่ล่ะ
เฮ็ดสู่กันกินนะครับยามเช้ากินแล้วก็ แยกย้ายพากันไปเบิ่งนอน
แยกย้ายออก หาแนวอยากแนวกินไป
เฝ้าปลาเฝ้าไก่ไปก็ว่าครับ กระท่อมน้อยเฮาพุ่นล่ะ <laughs> มากินข้าวนำกันพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องกับข้าวเช้าครับ
อ่ะ เอาให้สลองง่ายๆพ่อแม่พี่น้อง
ย่างปลาครับ
อย่างปลานิ่นตำทั่วปี
ตำส้มบักถั่วปีแซ่บๆกรอบๆแล้วพี่น้อง
อันนี้มุกปลาดอกนี่
ผักมีชีใบเฮาครับผักธรรมชาติปลอดสารเฮานี่ครับ มาเด้อมากินข้าวเช้านำกันครับ
เนาะ
ข้าวเช้ากับแม่ติ๋มส่วนหิวสาวหวึงครับบ่าวธรครับผม
<laughs> มีหยังหลายดอกพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งซื่อ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม
เงียบหายไปหลายวันนะ
อย่าหายหลายวันลงกับพี่น้องเบิ่งแหน่เดี๋ยวสิลืมอีกละ
แม่น
กะคลิปนี้กะสิขอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
เนาะขอบคุณหลายๆผู้ที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ครับ อืม หวังวันเกิดพ่อพันธุ์ก็โอ้ยคอมเมนต์หลายแฮงพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆสำหรับคำอวยพรเด้อจ้า
ครับดีใจแฮง พี่น้องเอฟ
แม่น
ซี ทุกคนครับ มากินข้าวเช้านำกันครับผม
แม่นจ้า มากินข้าวเช้านำกันแซ่บๆเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ
เนาะ แม่นจ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สาวบึงคร
มากินข้าวนำกันัเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ สวัสดีครับผมโอ้มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
แต่น่าแซ่บๆอาหารบ้านเฮาล่ะพ่อแม่พี่น้องกินง่ายๆ
คุณ บักทั่ว ทั่วแซ่บเท่านี้นะครับทั่วปลอดสารเท่านี้ละ
<laughs>